สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเริ่มบทใหม่นั่นก็คือบทที่สาม การวัดความยาว เรื่องหน่วยและเครื่องมือในการวัดความยาวค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้วัดความยาว สอง บอกชื่อเครื่องมือที่ใช้วัดความยาว นักเรียนเคยลองวัดความยาวหรือความสูงกันบ้างไหมคะ แล้วถ้าเคยนักเรียนเคยใช้อุปกรณ์ใดบ้างคะในการวัดความยาว เครื่องมือที่ใกล้ตัวนักเรียนที่สุด และนักเรียนใช้บ่อยที่สุด นั่นก็คือไม้บรรทัดใช่ไหมล่ะคะ ที่นักเรียนมักจะเอาไว้ใช้ในการขีดเส้นใต้ แต่นักเรียนสังเกตไหมคะว่าบนไม้บรรทัดเนี่ยมีตัวเลขบอกอยู่ ตัวเลขที่อยู่บนไม้บรรทัด ก็จะเป็นตัวบอกความยาวของสิ่งที่เราวัด แล้วนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าตัวเลขที่อยู่บนไม้บรรทัด สามารถเรียกเป็นหน่วยได้อะไรบ้าง ถ้าไม่รู้เราจะมาเรียนรู้จากคลิปนี้กันเลยค่ะอันดับแรกเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของหน่วยในการวัดความยาว ว่าจะมีหน่วยใดบ้าง ซึ่งหน่วยในการวัดความยาววันนี้ครูก็นำมาด้วยกันสามประเภท นั่นก็คือการเปรียบเทียบค่าความยาวในมาตราไทย หน่วยการวัดความยาวในระบบอังกฤษ และหน่วยการวัดในระบบเมตริก เราจะมาดูนะคะว่าหน่วยในการวัดความยาวของทั้งสามประเภทนี้ จะมีความต่างกันอย่างไรค่ะ อันแรกนะคะก็คือหน่วยการวัดความยาวในมาตราไทย ซึ่งจะมีหน่วยเป็นนิ้ว คืบ ศอก วา เส้น และโยชน์ ซึ่งไทยในสมัยอดีต ยังไม่มีเครื่องมือในการใช้วัดความยาว จึงใช้ส่วนต่างๆของร่างกายในการวัดความยาว อย่างเช่น นิ้ว ก็จะใช้นิ้วมือในการวัด
คืบ
เป็นความยาวตั้งแต่นิ้วโป้งจนไปถึงนิ้วนางหรือนิ้วก้อยที่ทางออกจนสุด
ศอกจะใช้ความยาวตั้งแต่ปลายนิ้วนั่นก็คือนิ้วกลาง
จนถึงข้อศอก วาจะใช้ความยาวเวลาที่เรากางแขนทั้งสองข้างออก และเส้นจะมีความยาวเท่ากับ ยี่สิบ วา หรือคนกางแขน ยี่สิบ คนต่อกัน โยชน์จะมีความยาวเท่ากับ สี่ร้อย เส้น หรือคน แปดพัน คนกางแขนต่อกัน ดูแล้วหน่วยการวัดความยาวในมาตราไทยก็ดูน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมคะ ที่สามารถหาวิธีการวัดความยาวต่างๆ แม้จะไม่มีเครื่องมือได้ แต่หน่วยการวัดความยาวในมาตราไทยนี้ก็ถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าสาเหตุมาจากอะไรเอ่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าหน่วยการวัดความยาวของไทย ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายในการวัด สรีระร่างกายของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกัน มีความยาวที่ไม่เท่ากัน จึงทำให้การวัดในแต่ละครั้งออกมาไม่เท่ากัน ไม่มีความเสถียร จึงไม่ถูกนำมาใช้ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นหน่วยการวัดความยาวในระบบอังกฤษ ซึ่งจะมีนิ้ว ฟุต หลา และไมล์ ซึ่งนิ้วของในอังกฤษจะต่างจากไทยนะคะ นิ้วในระบบอังกฤษจะมีความยาวประมาณ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตร และนิ้วยังสามารถพบได้บนเครื่องมืออย่างไม้บรรทัดด้วยนะคะ ฟุต คำนี้เราจะได้ยินบ่อยมากในการวัดส่วนสูง ซึ่งจะแตกต่างจากของเราที่จะวัดส่วนสูงของนักเรียนเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ ในระบบอังกฤษการวัดส่วนสูงจะใช้หน่วยเป็นฟุต หนึ่ง ฟุต ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบจุดสี่แปด เซนติเมตร สมมุติถ้านักเรียนสูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ก็จะเท่ากับนักเรียนสูง สามจุดสองแปด ฟุตนั่นเองค่ะ ซึ่งหน่วยฟุตเนี่ยก็ไม่ได้มีความนิยมในไทยสักเท่าไหร่นะคะ จึงทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคย หน่วยต่อไปก็คือหลา นักเรียนเคยไปซื้อผ้า นักเรียนอาจจะได้ยินคำนี้อยู่บ้างนะคะ เพราะเวลาเขาขายผ้า เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือขายผ้าเป็นหลาหรือขายผ้าเป็นเมตร ซึ่งหนึ่งหลาก็หมายถึงผ้าที่มีความยาว เก้าสิบ เซนติเมตร ส่วนคำว่าไมล์ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมใช้ในประเทศไทยเช่นกัน ไมล์จะพบได้ในการบอกระยะทางของอังกฤษนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหน่วยการวัดความยาวระบบสุดท้าย นั่นก็คือหน่วยการวัดความยาวในระบบเมตริก ซึ่งเป็นหน่วยการวัดความยาวที่พวกเราใช้และคุ้นเคยกันมากที่สุด ซึ่งจะมีมิลลิเมตร ตัวย่อ มมจุด เซนติเมตร ตัวย่อ ซมจุด เมตร ตัวย่อ มจุด และกิโลเมตร ตัวย่อ กมจุด ถ้านักเรียนมีไม้บรรทัด ให้นักเรียนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ และสังเกตดูสิคะว่าไม้บรรทัดนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง ไม้บรรทัดของบางคนอาจจะมีเลขอยู่แค่ฝั่งเดียว ซึ่งนั่นก็คือฝั่งเซนติเมตร ส่วนไม้บรรทัดบางคนอาจจะมีตัวเลขถึงสองฝั่ง ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ฝั่งที่มีช่องถี่กว่า มีตัวเลขเยอะกว่า จะเป็นฝั่งเซนติเมตร ส่วนฝั่งที่มีช่องกว้างกว่า และมีตัวเลขน้อยกว่า ก็จะเป็นฝั่งนิ้ว ซึ่งมิลลิเมตร ก็จะปรากฏอยู่ฝั่งเซนติเมตร หรือฝั่งที่มีตัวเลขเยอะกว่า ก็คือความกว้างระหว่างเส้นสองเส้นของฝั่งเซนติเมตร เรียนเห็นไหมคะว่า หนึ่ง มิลลิเมตรเนี่ยเล็กมากๆเลย เพราะฉะนั้นหน่วยมิลลิเมตรเนี่ยเราอาจจะเห็นได้จากการวัดความหนาของหนังสือหรือสมุด หรืออาจจะเป็นขนาดของสัตว์ตัวเล็กๆอย่างแมลงก็ได้ค่ะ ทีนี้นักเรียนลองดูไม้บรรทัดของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะให้นักเรียนนะคะนับเส้นมิลลิเมตรที่เป็นเส้นสั้นนะคะ ไม้บรรทัดของนักเรียนมีเส้นแรกเป็นเส้นศูนย์ เส้นนั้นไม่ต้องนับนะคะ นักเรียนลองนับเส้นเหล่านี้ให้ครบถึงห้าเส้นสิคะ นักเรียนจะพบใช่ไหมคะว่าเส้นมิลลิเมตรเส้นที่ห้าจะยาวขึ้นมาทุกๆห้ามิลลิเมตรของไม้บรรทัด มิลลิเมตรจะยาวขึ้นเสมอ ซึ่งเส้นมิลลิเมตรที่ยาวขึ้นและไม่ปรากฏตัวเลข เส้นนั้นจะหมายถึงห้ามิลลิเมตรหรือครึ่งเซนติเมตรนั่นเองค่ะ และถ้านักเรียนนับต่อจากเส้นห้ามิลลิเมตรไปจนครบสิบมิลลิเมตร นักเรียนก็จะพบว่าเส้นสิบมิลลิเมตรมีความยาวกว่าเส้นมิลลิเมตรอื่นๆ และมีตัวเลขกำกับอยู่ ตัวเลขที่กำกับก็หมายถึงความยาวของเซนติเมตร ก็จะสรุปได้ว่า สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตร ซึ่งครูก็ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเมตรหรือหลาเราจะเห็นได้จากการขายผ้า ซึ่งผ้าหนึ่งหลาก็จะเท่ากับผ้า เก้าสิบ เซนติเมตร ส่วนผ้าหนึ่งเมตรก็จะเท่ากับผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ และเมตรยังนิยมในการใช้ในการวัดความสูงของเสา หรือระยะห่างที่ไม่มากจนเกินไปด้วยนะคะ อย่างเช่นในตอนนี้เรารณรงค์ให้ Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อการป้องกันโรคเราต้องยืนห่างกันอย่างน้อยกี่เมตรคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย นั่นก็คือเราต้องยืนห่างกันอย่างน้อย สอง เมตรนะคะ เพื่อป้องกันละอองน้ำลายที่จะทำให้ติดโรคโควิด สิบเก้า กันได้ค่ะ และหน่วยสุดท้ายคือกิโลเมตร กิโลเมตรเราจะเห็นได้บ่อยๆ จากการบอกระยะทางหรือการบอกความใกล้ไกลของสถานที่ต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวกันนะคะ เครื่องมือแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความเหมาะสมในการที่จะนำไปวัดสิ่งใดได้บ้าง อันแรกเป็นเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดที่นักเรียนมีเนี่ยอาจจะเป็นไม้บรรทัดสั้นหรือไม้บรรทัดยาว ซึ่งไม้บรรทัดของนักเรียนนะคะ อาจจะมีแค่ฝั่งเดียวที่เป็นเซนติเมตร อาจจะมีตัวเลขทั้งสองฝั่งที่เป็นทั้งฝั่งเซนติเมตรและฝั่งนิ้ว โดยส่วนใหญ่นะคะ ไม้บรรทัดสั้นเนี่ยจะมีฝั่งที่เป็นเซนติเมตรอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร และถ้ามีฝั่งนิ้วก็จะมีความยาว หก นิ้ว อาจจะมีความยาวที่มากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้เล็กน้อยนะคะ และไม้บรรทัดยาวค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร และถ้ามีฝั่งนิ้วนะคะ ฝั่งนิ้วก็จะมีความยาว สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยนักเรียนมีไม้บรรทัดสั้นหรือไม้บรรทัดยาวคะ ลองสังเกตกันดูสิคะ ซึ่งไม้บรรทัดนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ในการนำมาขีดเส้นใต้แล้ว ยังสามารถนำมาวัดความกว้าง ความสูง ความยาว ของสิ่งต่างๆ ที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก อย่างเช่น นักเรียนต้องการที่จะวัดความยาวของกระดาษ ที่จะตัดให้ได้ความยาวตามที่ต้องการนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นไม้เมตร ไม้เมตรนะคะ ก็จะมีความยาวเดียวนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยชน์นะคะ ก็อาจจะคล้ายๆกับไม้บรรทัด จะสะดวกยิ่งขึ้นในการวัดสิ่งที่มีความใหญ่มากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าไม้เมตรมีความยาวเท่ากับ สาม ไม้บรรทัดกว่าๆเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราต้องการวัดความสูงความยาวความกว้างของของที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่นการวัดหน้าโต๊ะก็อาจจะใช้ไม้เมตรจะสะดวกกว่านะคะ ถ้าใช้ไม้บรรทัดยิ่งเป็นไม้บรรทัดสั้น เราก็จะต้องวัดซ้ำๆหลายๆรอบ หรือต้องนำไม้บรรทัดหลายๆอันมาต่อกัน หรือถ้านักเรียนมีไม้บรรทัดเพียงอันเดียว นักเรียนก็จะต้องนำไม้บรรทัดเดิมมาวัดต่อซ้ำๆ อาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้ ไม้เมตรก็จะช่วยอำนวยความสะดวกด้านนี้ให้นะคะ เครื่องมือต่อไปคือสายวัดตัว นักเรียนจะพบเห็นได้นะคะ เวลาที่เราต้องการวัดตัวเพื่อที่จะตัดเสื้อผ้า หรือเลือกขนาดไซส์เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตัวเรา เราก็อาจจะต้องมีการวัดหน้าอก วัดเอว เพื่อที่จะได้ซื้อเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับร่างกายของเราใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมเราไม่ใช้ไม้บรรทัดวัดเอวล่ะ นั่นก็เนื่องจากไม้บรรทัดเนี่ยมีความแข็ง สายวัดตัวสามารถที่จะโค้งไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ จึงทำให้มีความแม่นยำมากกว่าในการที่จะวัดที่มีส่วนโค้งส่วนเว้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม้บรรทัดหรือไม้เมตรไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นสายวัดตัวเนี่ยจะมีประโยชน์นะคะสำหรับการวัดสิ่งที่มีการโค้งการเว้า มาที่เครื่องมือสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือตลับเมตร ตลับเมตรนะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะมีความยาวมากๆเลย จะมีความยาวถึง สาม เมตร แปด เมตร หรือ สิบ เมตร มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความยาวของตลับเมตรเนี่ยทั้งหมดกี่เมตร ซึ่งความยาวที่มากขึ้นก็จะทำให้ตลับเมตร ราคาสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตลับเมตรนะคะ ก็จะมีสายสำหรับการวัดที่สามารถยืดและหดเก็บกลับเข้าไปในตัวตลับได้ สายของตลับเมตรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำจากโลหะบางๆ สายนะคะ มีความแข็งแรงสามารถตั้งตรงได้โดยที่ไม่ย้วย เหมือนกับสายวัดตัวค่ะ แต่เวลาที่ใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าเราใช้ไม่ระมัดระวัง บางทีโลหะอาจจะบาดมือก็ได้นะคะ ประโยชน์ของตลับเมตรเนี่ยก็สามารถวัดสิ่งของได้หลายอย่าง ซึ่งจะเหมาะกับสิ่งของที่มีความราบ หรือมีมุมเหลี่ยม อย่างเช่นถ้านักเรียนเนี่ยต้องการวัดความยาวของกล่องทั้งสี่ด้าน นักเรียนเนี่ยก็สามารถนำตลับเมตรเรื่อยๆ
นักเรียนก็สามารถวัดความยาวไปเรื่อย
โดยที่ไม่จำเป็นต้องวัดทีละด้าน โดยสายของตลับเมตรสามารถหักให้เข้ามุมได้ ทำให้เกิดความแม่นยำในการวัด แต่ข้อเสียของตลับเมตรคือ สามารถวัดส่วนโค้งหรือส่วนเว้าได้ เนื่องจากตลับเมตรนะคะ เป็นสายที่มีความแข็งมากกว่าสายวัดตัว เวลาที่จับสายตลับเมตรนะคะ ให้งอ ส่วนใหญ่เนี่ยจะหักเป็นมุมมากกว่านะคะ ไม่งอตามความโค้งหรือความเว้าเท่ากับสายวัดตัว นิยมนะคะ ใช้ตลับเมตรเนี่ยวัดในที่ราบหรือที่ที่เป็นมุมมากกว่านะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องของหน่วยและเครื่องมือในการวัดความยาวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เรื่องความยาว ใบงานชุดที่ หนึ่งถึงสิบสาม นะคะ ให้ไปลองทำกันดูนะคะซึ่งในใบงานนะคะ ครูก็มีโจทย์ให้นักเรียนนะคะ วัดความยาวสิ่งต่างๆนะคะ ในใบงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยจะต้องเตรียมไม้บรรทัดอย่างน้อยหนึ่งอันนะคะ ในการวัดความยาวเพื่อตอบคำถามสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบความยาวนะคะ และโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ